สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องมือถัดไปนะ เครื่องมือสำหรับวันนี้ก็คือ จะเป็นเจ้าตระกูล Lasso นะคะ อ่า Lasso ก็คือตระกูลนี้นี่เอง อ่า Lasso นะจะประกอบไปด้วยสามอย่างนะคะ ก็คือเป็น Lasso tool แบบนี้คล้ายๆกับบ่วง บ่วงนะ บ่วงเชือกนะคะ อีกอันนึงคือ Polygonal Lasso นะคะ อันนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆกับสี่อ่าเขาเรียกอะไรนะ เหลี่ยมๆเนาะ แล้วก็อันที่สามก็คือเป็น Magnetic Lasso Tool นะคะ อันนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกับแม่เหล็กนะคะ การทำงานก็คล้ายๆกับแม่เหล็กเลย คือดูดไปตามขอบภาพ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะคะ สามแบบแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็อันไหนที่น่าจะใช้งานง่ายที่สุด หรือว่าอาจจะขึ้นอยู่กับความถนัดก็ได้นะคะอ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มจากการเปิดภาพเนาะ เปิดภาพมาก่อน ไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ Open อ่า ไฟล์ แล้วก็ Open นะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดมาจากภาพที่เราดาวน์โหลดไว้ ไปดูแฟ้มดาวน์โหลด สมมุติว่าใช้ภาพนี้ ภาพของครูเองนะคะ อ่า ครูใช้ภาพนี้ เปิดมาก่อน เสร็จแล้วเราจะต้องเลือกว่าจะใช้กระดาษนะเท่าไหร่ก็คือไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ new ปรับแบบเดิมเลยก็คือเลือกเป็นหน่วยพิกเซลตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ปรับตรงตัวเลขเนี่ยทีหลังเนาะ แล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ยก็ปรับตามความเหมาะสม ตรงนี้เป็นเป็นไว้ก็ได้นะคะ อ่ะ ปรับเป็นพื้นหลังสีขาว กดโอเค เราได้กระดาษและหนึ่งแผ่น ได้รูปภาพต้นฉบับแล้ว เราต้องการตัดให้เหลือเฉพาะรูปของตัวเราเอง อ่ะ เราคลิกที่ Lasso แล้วใช่ไหมคะ อันแรกเนาะจะเป็น Lasso ธรรมดาที่เป็นห่วงเชือกเนาะ ดูจากสัญลักษณ์ เราทำการเอาเมาส์เห็นไหม เมาส์วิ่งอยู่นี่ นำเมาส์เนี่ยมาลาก ลากไปให้ชิดกับขอบรูปหรือความห่างตามที่เราต้องการ อ่า ดูตัวอย่างนะคะ เริ่มจากคลิกลากไปอย่างนี้เลย เห็นไหม อันเนี้ยความสวยงามก็จะขึ้นอยู่กับความนิ่งของมือเรา เห็นไหมคะ อ่า ลากไปแบบนี้ ลากไปเรื่อยๆ จนให้มันไปจบที่จุดเริ่มต้น อ่า ลากไป อุ๊ย เบี้ยว อ่า ลากไป ลากไป ปุ๊บ จบแล้วที่จุดเริ่มต้นแล้วปล่อยเมาส์ เห็นไหมคะ มันจะเป็นเส้นประแบบนี้ เห็นไหม อันนี้คือการที่เราเลือกขอบเขตของรูปภาพแล้ว นะคะ จากนั้นเราก็ทำไมใช้เจ้า move tool ตัวเดิม ตัวแรกตรงนี้ คลิกปุ๊บให้ move tool มันบุ๋มลงไปเนาะ แล้วก็นำเมาส์สีดำของเราเนี่ยมาลาก แล้วนำไปปล่อยไว้ในพื้นที่ของกระดาษเรา เห็นไหม อ่า ถ้ามันแคบก็ขยายนะ ให้มันกว้างๆนะคะ แล้วก็ทำการ ย่อรูปภาพของเรา ให้มันพอดีกับที่เราต้องการใช้ อ่ะ อันนี้แบบที่หนึ่ง อ่ะ ปรับเสร็จเรียบร้อยกดอะไร กด enter นะคะ ห้ามลืม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งเสร็จแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวขยับไปเล็กๆก่อน อันนี้แบบที่หนึ่ง ต่อไปเราใช้ภาพเดิม แต่ว่าปรับเจ้า Lasso เป็นเจ้าตัวที่สอง Polygonal นะ หรือว่า เราจะเรียกว่า Polygon แล้วกันเนาะ ง่ายๆดี Polygon ตรงนี้ เจ้า Polygon ที่เป็นเหลี่ยมๆนะคะ แล้วดูว่าความแตกต่างของ Polygon กับ Lasso ตัวแรกเนี่ย ต่างกันยังไง อ่ะ มา อ่ะ ทีนี้มันยังเป็นเส้นประอยู่ใช่ไหม ครูบอกว่าให้เราเอาเส้นประอัน อันที่สองเนี่ย เจ้าเส้นประเนี่ยมาคลิกที่ว่างๆครั้งหนึ่งก่อน เพื่อให้มันหายไปเนาะ แล้วก็ไปเลือกเครื่องมือเรามา อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ หรือว่า ใครที่ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยก็ทำได้นะ อ่ะ มาที่ Polygon ของเรา เริ่มต้นเหมือนกันเลยก็คือใช้เมาส์ของเราเห็นไหม เมาส์วิ่งอยู่นี่นะคะ ใช้เมาส์ของเราเนี่ย กดแล้วก็เริ่ม แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ลากไปเหมือนกับ Lasso นะ กดแล้วก็เห็นไหม เห็นเส้นไหมคะ มันจะเป็นเส้นตรง เราก็นำเส้นของเราเนี่ย คลิกลากไปตามพื้นที่ที่เราต้องการเรื่อยๆ เห็นไหมคะ มันก็จะมีลักษณะเป็น เส้นตรง ไปเรื่อยๆ อ่า ลากไป แบบนี้ ถ้าอยากให้งานมันละเอียดมากก็จะต้องใช้หลายคลิกหน่อยนะคะ อ่า ไปต่อ อืม แบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็ไปจบที่จุดเริ่มต้นนะ เหมือนวิธีการแรกเลย ปุ๊บ เห็นไหม เราก็จะได้ เป็นเส้นประเหมือนเดิม เห็นไหมคะ อันนี้คือพื้นที่ที่เราได้เลือกไว้แล้วเมื่อกี้นี้ ก็ใช้เจ้า move tool นะตัวเดิมมาลากไป อ่า แล้วก็ทำการย่อให้ได้ขนาดที่เราต้องการ อันนี้เป็นแบบที่สองนะคะ เสร็จแล้วกด enter อ่า แบบที่สองกับแบบที่หนึ่งไปแล้ว อันแรกนี่คือ lasso อันนี้ อันที่สองนี่คือ polygon นะคะ อ่ะ มาดูอันต่อไป เอาเส้นประมาก่อน อย่างนี้นะ วิธีการง่ายๆนะ แล้วเราก็ไปเลือกเจ้า magnetic นะ อันที่สามตรงนี้นะคะ นี่เจ้า magnetic อ่า วิธีการของมันนะ เดี๋ยวดูนะมันเป็นยังไงนะ ได้ magnetic มาแล้วนะคะ เราก็ทำการเห็นเมาส์ไหมตรงนี้ เราก็เริ่มนะที่จุดเริ่มต้นนะคะ แล้วเราก็ทำการเลื่อนเมาส์ไปตามขอบของรูปภาพแบบช้าๆนะคะ เห็นไหม มันจะดูดไปตามขอบภาพเองโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะสวยหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความนิ่งของมือเราเหมือนกัน ค่อยๆนะ เราจะคลิกก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเลื่อนเมาส์ไปเฉยๆก็ได้ ถ้าเราคลิกมันก็จะไปแบบนี้ เห็นไหม เนี่ย แต่ว่าถ้าเราเลื่อนไปเฉยๆก็ได้ อ่า อันนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ อ่า แล้วเราก็ไปจบที่จุดเริ่มต้นเหมือนกันนะ ทำการคลิกนะคะ เห็นไหม มันก็จะขึ้นเป็นพื้นที่ที่เราได้เลือกไว้แล้วเหมือนเมื่อสักครู่นี้ ก็วิธีการเดิมเลย ใช้เจ้า move tool นะคะ คลิกปุ๊บ แล้วก็เอา move tool เนี่ยมาลาก เห็นไหม ลากไป พอขึ้นพื้นที่สีขาวเนาะ เป็นขอบสีขาวนะ ที่หน้าต่างของกระดาษเนี่ย คือภาพเราเข้าไปแล้วนะ เราก็ทำการปล่อยได้ แล้วเราก็ทำการจัดรูปภาพนะคะ ให้ได้ตามที่เราต้องการ อ่า นี่สามจะเป็นเจ้า magnetic นะคะ อ่ะ ภาพต้นฉบับเนาะ ถ้าเราทำเสร็จเรียบร้อย ใช้เสร็จเรียบร้อยนะ ทำการปิดได้เลย อ่า เราก็จะได้ภาพแบบนี้ เห็นไหม อันนี้เจ้า Lasso อันนี้เจ้า Polygon แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็น Magnetic นะคะ นักเรียนสามารถทดลองเนาะ ฝึกทำได้ว่าเราถนัดอันไหน ถนัดรูปแบบไหน หรือว่างานที่เราต้องการทำเนี่ย จะใช้รูปแบบไหนดี เลือกได้ตามความถนัดนะคะ หรือว่าความต้องการของนักเรียนเลยเนาะ วันนี้ก็มาแนะนำแค่สามอย่างนี้ก็พอนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนลองฝึกทำดู ถ้ามีอะไรผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ มีสงสัยนะ ก็สอบถามเข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย